โดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้วมาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหเขาจะมา โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไหลไหล ไหลแล้วโดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้วมาแล้วแต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองมาแล้วนะ โอ้โห ถอนโดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้วครับอะไรครับเนี่ยถอนเข้ามาปวดเลยโอ้โห วิ่งเอาติดแล้วเข้าไปหญ้าแล้ว โอ้ยโอ้ย ครับนะนะก็เดินทางมาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ หน้าหมายของเราครับบรรยากาศหน้าหมายของเราครับนะนะ นี่ครับ หน้าหมายสวยๆครับนะนะ โอ้สวยครับนะนะ ไปครับนี่ฮะบรรยากาศหน้าหมาย ไปครับนะนะเดี๋ยวผมขอจัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บฮะเดี๋ยวมาเจอกันครับ เอาละครับนะนะก็จัดเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมแล้วก็ไปผสมเหยื่อกันก่อนเลยครับ เอาละครับนะนะก็มาเข้าเหยื่อกันก่อนครับนี่ฮะเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็นี่ครับเหยื่อตกปลาบันโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูง มาครับ บันโจก็ไม่มีส่วนผสมให้วุ่นวายครับนะนะใส่เข้าไป จะใช้แค่ไหนก็ใส่แค่นั้นครับ เอาละพอเหยื่อตกปลาบันโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูง แล้วก็ตามด้วยน้ำเลยครับ ใส่ไปจวดจวดพอก่อนค้นก่อนครับ เหยื่อตกปลาบันโจนี่ ใส่น้ำไป จะจับมีจะจับจีบบีบฝุ่นปั้นเม็ดบันโจซองเดียวทำได้หมดครับนะนะ อยู่ที่เราใส่น้ำครับ นี่ครับวันนี้เราจับจีบครับ นี่ฮะประมาณแค่นี้ครับนี่ฮะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว วันนี้เราก็มีนี่ครับนะนะนี่ฮะมีน้ำปังแผ่นด้วยครับเกี่ยวชิ้นเป็นเป้าล่อครับ ไปใส่เข้าไปเหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อย เหลือไว้หน่อยครับ เหลือไว้หน่อยครับปล่อยสองคำไปครับ นู่นครับทุ่นเราอยู่ตรงนู้นครับ ไป คำแรก ไปครับคำที่สอง เอาไว้ที่เหลือสาดลงไปหน่อยครับ ครับก็สวัสดีนะนะนักตกปลาและ เอฟ ซี POK Fishing ทุกท่านนะครับ มาเจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับนะ กับ POK Fishing วันนี้ผมพานานาเดินทางมายัง หมายคลองส้มฮะหมายคลองส้มจุดนี้ก็คือ หมายซอยยี่สิบสอง ในเขตอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับหมายตรงนี้อยู่ ตรงที่ อ่าต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่กลางน้ำนั่นแหละครับหมายมหาชนนะ ครับนะนะ ช่วงนี้ห่างหายจากการตกปลาไปนานครับ เพราะว่าติดภารกิจครับช่วงนี้ภารกิจซบเซาลงแล้วครับนะนะ ก็มีโอกาสได้ทำคลิปให้นานาได้รับชมกันบ่อยขึ้นครับช่วงนี้ฮะเพราะว่างานประจำที่ทำเริ่มน้อยลงแล้วครับ ครับนะนะ วันนี้ผมจะตกด้วยระยะ สามจุดเก้า ฮะ จี ดับเบิลยู ทาเกยาม่า สามจุดเก้า ครับตกเป็นไม้ตายสองขอครับไม้ตายนะครับไม้ตายสนิทฮะแต่ว่าเป็นทุ่นตัวเล็กๆครับทุ่นหนามจี้ครับ สายเมนที่ใช้ก็ สองจุดห้า ครับชิ่งหน้า หนึ่งจุดห้า ครับตะขอ ศูนย์จุดห้า ครับสองตะขอครับ เหยื่อก็ตัวเดิมฮะที่ผสมกันไปเมื่อสักครู่นะฮะนี่ฮะ เหยื่อตกปลาบันโจ เหยื่อคุณภาพโปรตีนสูง วันนี้เราก็จะมีชิ้นขนมปังเกี่ยวเป็นเป้าล่อนะครับนะนะ ทุกอย่างก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันครับนะนะไม่รู้ว่าวันนี้จะมาไหมครับต้องไปลุ้นพร้อมๆกันครับ ไปครับนะนะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าครับไป มา พร้อมแล้วครับนะนะ มาจับจีบบีบตูดไม้แรกกันก่อนเลย คลองส้มวันนี้รู้สึกน้ำดีครับแต่ว่าอุปสรรคของเราก็คือเนี่ยฮะ สวะผิวน้ำที่ลอยอยู่นะครับ ลมมันหวนไปหวนมาครับเมื่อเช้าผมเข้าหมายมาลมพัดไปทางด้านซ้ายมือครับแต่ตอนนี้ลมพัด เข้ามาทางนี้อีกแล้วครับฝ่ามือครับไม่รู้เราจะได้สักกี่ไม้ฮะ สวะผิวน้ำเยอะมากครับนะนะ ตอนเราเข้าหมายมามันเปิดครับตรงนี้ <laughs> หมายเปิดสวยๆเลยครับ แต่ตอนนี้ลมเริ่มพัดย้อนกลับมาอีกแล้ว มาครับนะนะพร้อมแล้วครับหมายตายสองคอครับ จับจิบตูแล้วก็ลงน้ำไป อย่างจุ่มๆตรงนี้แหละน้ำต้องมีสองเมตร ห้าสิบครับตรงนี้ครับลึกมากครับระยะสามเก้านี่มีสองเมตรห้าสิบครับ ลึกทีเดียวลึกทีเดียว มาครับนะนะหมายแรกลงน้ำแล้วครับมาลุ้นครับวันนี้เราจะมาไหมครับ ไม่ได้เข้าตรงนี้มานานนะครับเพราะว่าด้านหลังเรานี่ตรงนี้ เขาปลูกข้าวโพดข้าวโพดครับมันเพิ่งเกี่ยวเสร็จครับถึงได้บุกเข้ามาได้ฮะ มาแล้วครับนี่ฮะสว่างครับ เริ่มพัดมาแล้วครับ ลมมันหวนมาอีกแล้วครับ เมื่อเช้าลมพัดไปจัง ฝาไปซ้ายครับตอนนี้ลมพัดซ้ายมาฝาอีกแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้น่าจะมีโอกาสทำคลิปให้นะนะได้รับชมบ่อยขึ้นครับเพราะว่า งานประจำที่ทำอยู่เริ่มน้อยลงแล้วครับนะนะ มาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนานๆออกที ยังไม่รู้เหมือนกันว่าว่าตรงไหนมีปลาเข้าไหม หรือว่าปลากินเหยื่อไหมหรือว่าเป็นยังไงฮะเพราะว่าไม่ได้ออกสำรวจหมายมานานแล้วหลายอาทิตย์เลยครับ นี่ครับนะมาดูสภาพหมายในตอนนี้ครับเนี่ย โอ้โหลายล้อมไปด้วยสวะผิวน้ำนะนะมาเช้าเราเข้าหมายมานี่อย่างโล่งเลยครับ อย่างสวยๆแล้วตอนนี้เต็มไปหมดแล้วครับเนี่ย สวะผิวน้ำครับ ตอนนี้ลมมันเริ่มพัดเข้ามากองอยู่หน้าเราเนี่ยนะ เป็นอุปสรรคอย่างแรงเลยครับนะนะ ไปครับเดี๋ยวนั่งดูไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไปครับลุยกันต่อครับ ไปครับนะนะรอลุ้นกันต่อไปครับ โอ้ยดูสิว่ามันจะกินเวลาไหน โดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้วมาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหเขาจะมา โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสายงามซะเลยนะโอ้น่าจะเป็นกระมังครับ โอ้กระมังครับกระมัง โอ้กระมังหรือตะโกกยังไม่เห็นตัวครับยังโอ้ยกระมัง กระมังกระมังใหญ่ กระมังใหญ่กระมังใหญ่ กระมังใหญ่กระมังใหญ่ โอ้ยใสครับอือหือ โอ้ยกว่าจะมาได้ขอบคุณนะ โอ้แต่ใสสวยมากครับ โอ้โหเต็มปาก โอ้ใสงามครับ นี่ครับมาดูครับ ใสใหญ่มากครับเนี่ยเที่ยวฝ่ามือ โอ้ โอ้แต่นานมากครับ เต็มปาก โอ้โห ก็จะมาแต่ละแต้มโอ้ย โอ้โหนี่ปลาไป ชั่วโมงกับอุ้ยอุ้ย ครับชั่วโมงกับสิบนาทีครับนะนะ มาแล้วครับแต้มแรกครับมา มามาแล้วมาแล้วมามามันมันมา อะไรนะ มาครับ ไปครับลุยต่อ มา มาลุ้นต่อครับมาลุ้นต่อครับนะ แต้มแรกเรามาแล้ว ไม้ไม้หนึ่งนี่ผมทิ้งไว้สิบนาทีเลยนะ ทิ้งกันแบบชนิดที่ว่า เหยื่อเปื่อยเลยครับ <laughs> ไหลไหล ไหลแล้วโดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้วมาแล้วแต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองมาแล้วนะ โอ้โหนิ่มมากฮะ กินแบบนิ่มๆเลยครับนี่ยังไม่เห็นตัวเลยนะ ไม่รู้ปลาอะไรครับโอ้ยกระมังครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยใสงามๆโอ้ดูสิ โอ้ย กินแบบ นิ่มมากอะ กดนิดเดียวครับแต่แต่ละตัวนี่ใสงามๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้ มามามา มามาเขาตักหน่อยเขาตักหน่อย จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ไปไหนเขาตักหน่อย โอ้ มา โอ้โห สองชั่วโมงเต็มๆเลย แต้มที่สองครับ โอ้โหไซส์เดียวกันเลยนะ นี่ครับนานาดูว่า ดูไซส์ครับ โอ้ใหญ่มากครับ แต่ละตัวเนี่ยมันน่านั่งรอกับเพราะนี่แหละครับ แต่ละตัวนี่ไซส์โอ้โห จะไฟจะเข้าครับแต่ละตัวนี่ อยากเหลือเกิน ครับนานาดูตัวมันดิ นี่ฮะดูตัวฮะ ดูไซส์ โอ้โหยังใหญ่ครับกำมังครับ ใหญ่มากครับเทียบกับฝ่ามือนี่ เล็กไปเลยนะฝ่ามือนี่ครับเนี่ยฝ่ามือเล็กเลยไปครับแต้มสองมาแล้วสองชั่วโมงเต็มๆครับ ไปไปครับนะลุยต่อ ไปครับนะนะลุยต่อครับโอ้โหมันกินเบามากครับสองชั่วโมงชั่วโมงละแต้มเนี่ยโอ้โห ทำไมศรัทธาจริงๆอยู่ไม่ได้นะฮะ <laughs> มาครับ ต้องมีความชอบเป็นส่วนตัวครับนะ <laughs> การตกปลานี่ครับ โอ้โหสองชั่วโมงฮะ โอ้ยสวะ สองชั่วโมงสองแต้มโอ้โหมีที่ไหน ถอนโดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้วอะไรครับเนี่ยถอนเข้ามาปวดเลยโอ้โห วิ่งเอาติดแล้วเข้าไปหญ้าแล้ว โอ้ยโอ้ยเข้าหญ้าเข้าหญ้าเข้าหญ้ามุดใหญ่เลย มุดใหญ่เลย โอ้โหติด ติดครับติด หลุดแล้วมั้ง โอ้อะไรเนี่ย ปลาอะไรปลาอะไร หลุดแล้วมั้ง โอ้โหน่าจะติดแล้วครับ มาแล้วนะนี่ครับ โอ้โห โอ้ยใสนะ ดูใสครับนี่นะซอยนกเขาครับ มาครับนี่ครับซอยนกเขาใหญ่มากไป มาลุยต่อครับลุยต่อนะ ลุยต่อลุยต่อ ไป ที่สี่สิ มาครับมาลุ้นแต้มสี่ครับจะเป็นปลาอะไร แต้มสามมาไวครับ เดี๋ยวมาดูแต้มสี่ครับจะมาไวไหม โอ้ยนานาดูนี่ครับผมจะให้ดูอะไร นี่ครับ ดูฮะ ฝูงปลาตะเพียนลอยอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเป็นฝูงๆเลยครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมผมให้ดู นี่ครับดูครับ เนี่ยลอยอยู่หน้าทุ่นเราเนี่ย ห่างจากทุ่นเราไปประมาณสักสี่เมตรห้าเมตรเนี่ยนะ เป็นฝูงเลยนะครับ ฝูงปลาตะเพียนทั้งฝูงเลยครับ กินแหนอยู่ครับ มาลุ้นอาการทุ่นเราต่อครับ ถอนครับโดนครับโดนอีกแล้ววิ่งแล้วโอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ย งัดลอยกระเด็นเลยโอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยตะเพียนไซส์งามอยู่ ตักดีกว่าตักดีกว่า ตะเพียนครับตะเพียนครับ โอ้ยนี่นะครับ ไซส์นี้แหละครับที่มันลอยกินแหนอยู่ครับ โอ้ยสลายหางก็ลอยกันเยอะนะ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูไซส์ นี่ครับดูไซส์ปลาตะเพียนครับ นี่ครับแต้มสี่เป็นปลาตะเพียนครับนะนะไซส์งามอยู่นะ ไป แม่มัวแต่ ดูปลาตะเพียนกินแหนครับทุนถอนขึ้นมาสุดดอกเลย ไอ้มา ไม้สุดท้ายและท้ายสุดมา กินก็เอาไม่กินก็ไม่เอาแล้วพอ น่าจะไม่เอาครับไปครับนะฮะ เก็บอุปกรณ์สักแป๊บครับ ไปชมผลงานปลารวมครับ เอาละครับแล้วนะก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับวันสำหรับวันนี้ครับ โอ้ยเมื่อเช้าเข้าหมายมา ท้อเลยครับนะ ว่าตอนเราจัดเข้าหมายมาทีแรกช่วงเช้า หน้าหมายเปิดโล่งเลยครับสวยงามมากครับบรรยากาศ พอเราจัดอุปกรณ์อะไรเสร็จครับ สวะผิวน้ำเริ่มไหลมาครับโอ้ โอกาสแห้วเริ่มมาเริ่มท้อเลยครับ แล้วก็ บวกกับปลาไม่เข้ากินเหยื่อด้วยครับชั่วโมงแรกครับเงียบสนิทเลยครับ ต่อมาปลายชั่วโมง ขึ้นชั่วโมงที่สองครับ ต้นชั่วโมงที่สองครับได้ปลากระมังมาหนึ่งแต้มแล้วก็ทิ้งห่างไปครับ อีกหนึ่งชั่วโมงครับได้ปลากระมังมาอีกหนึ่งแต้มครับ แล้วก็ เข้ามาอีกสองแต้มเป็นปลาสร้อยนกขับครับเป็นปลาตะเพียนครับนะนะโอ้โหเมื่อเช้านี้ เหมือนจะแห้วครับ โอกาสแห้วนี่มาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ <laughs> อย่างดีนะที่ยังมีแต้มมีตัวให้นะนะได้รับชมครับ ใช้เวลาตกไปประมาณสักสามชั่วโมงเพราะว่าตอนนี้บ่ายสองโมงตรงเลยครับเราเข้ามาตอนสิบเอ็ดโมงแล้วนะนี่ฮะ สำหรับ นี่ครับ ปลาที่เราได้วันนี้ครับนะโอ้โหแต่ไซส์งามนะ นี่ครับ สี่แต้มครับแต่โอ้โหไซส์ครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูครับนะ ดูปลากระมังครับให้ดูปลากระมังก่อนครับ นี่ครับนะดูปลากระมังครับดูไซส์มันสิครับ โอ้นี่ครับ นี่ฮะนะนะ ฝากผลงานไปด้วยนะครับนี่ฮะอยากได้ปลาตัวโตๆนี้ต้องคนนี้ครับเหยื่อตกปลาบันโจ นี่ครับสองแต้มแรกครับนี่แต้มแรกแต้มที่สองครับ แล้วก็ มาแล้วได้แต้มที่สามเป็น สร้อยนกเขาครับโอ้โหสร้อยนกเขาก็ไม่ธรรมดานะ นี่ฮะดูสร้อยนกเขาสร้อยนกเขาก็ไม่ธรรมดาฮะแล้วก็มาแต้มที่สี่เป็นปลาตะเพียนนะ ครับทั้งหมดวันนี้ได้สี่แต้มแล้วนะ ก็ ถือว่ามีอาการให้นานาได้รับชมกันบ้างครับไม่มากก็น้อยครับนานะ ก็ฝากถึงนานาที่เข้ามารับชมใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจครับนานะกดติดตามแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนเมื่อไหร่ ฝากนานาติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้นานาทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ ครับนะนะโอ้อย่าลืมนะครับนี่ฮะ ผลงานรวมๆกับเหยื่อตกปลาบันโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูง ไปครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับนะนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ไปเก็บของ